นะครับอย่างที่เราเคยได้
ขายขนมด้วยายขนมด้วยเหรอได้แป๊บนึงอยู่ไหนอยู่ไหน
ข
แล้วจืดจืดนี่อ่ะชูขนมหน่อยขนมหน่อย อร่อยแน่นอนใช่ไหมโอ้โห นี่ถูกมาก10 บาทชู ยกอร่อยไหมอร่อยไหมยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้วเอาเลยนี่จืดนี่อ๋ออำเภอเถินจังหวัดลำปาง มีแถวจีนแม่ค้าไม่เอาเอาก้าโอ้โห สดๆเลยเดี๋ยวเราถ่ายรูปหน่อยอาจารย์มาวิดีโออันนึงสองโอ้ทองเปิ้ลเส้นเบลเลอร์เบอร์เทอร์เนอะระวังมันลอยนะ จ้าโห นี่ เลิศ นี่ลาบปลาคุณยายเปิ้ลทำลาบปลา เหมาะแต่ นี่ลอดช่องสิงคโปร์ครับแต่มาอยู่อำเภอเถินโอ้ เลิศนี่ กำลังโจ๊ะเลยกำลังโจ๊ะเลย พะโล้เป็ดนี่ บรรยากาศโดยรวมเหรอกำลังรอ3 โมงครึ่งนี่เปิ้ลจะมาตั้งตรงกลางละตอนนี้ยังไม่ได้เด้อโอ้โหมีของกินเยอะโอ้หน่อไม้ เด้อ นี่อุ้ยกำลังดิ้นเลย กุ้งสดๆกุ้งสดๆนี่โอ้โห ลูกค้ากำลังโอ้โหกบไก่โอ้กบโอ้โหนี่ มีเอาจือเอาจ้านี่โอ้ปู กล้วยโอ้โห เอาอีกแล้วแม่ค้าขาประจำ <laughs> นี่จิกกุง โอ้โห จ้า โหมีแถวยาชูกำลังเลยนะเนี่ยใครโดไม่รู้ล้มนี่จัดได้ <laughs> เลิศ โด โอ้ย เดี๋ยวโอ้โหตายแล้วยังไม่เผาใช่ไหมถ้าเผาแล้วมันเหี่ยวเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโอ้ยปู อะอย่างก็
น้ำมันปูซาว
น้ำมันกูเศร้าเอาไว้อย่างอ่ะ
ใส่แผล
อ๋อเปิ้นหูกันเลยพอพูดพร้อมกันเลยไว้ใส่แผลเหรอ ยาโบราณครับพี่น้องจ๋า นี่โอ้โห ดอกอะอย่างเนี้ย ดอกอะอย่าง
ดอกขจร
ดอกขจรเอาไว้อย่างอ่ะ
ทอด
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอใส่ไข่ก็อร่อยมั้งอ่ะโอ้โหดอกขจรครับพี่น้องจ๋าเลิศจริงๆครับพี่น้องจ๋านี่โอ้ยเห็ดไอ้แดงๆเนี่ยมาแล้วเห็ดอะไรนะ เห็ดอะไรนะ เนี่ยอันนี้เห็ดอะไรพี่สีแดงๆเนี่ย
เห็ดแดงกอ
อ๋อเห็ดแดงกออ๋อจ้ะนู่นโอ้โห มีแมงอะไรอย่างกับหูนี่
40อันนี้
ปาด จ้ะตามนั้นโอ้ยเต้าเจี้ยวโอ้ยอะไรเนี่ยปลาจอมอ๋อ ผักดองผักเสี้ยนดองอ๋อจ้ะเลิศ สนุกจริงๆเลยอ๋อ เอาคนสวยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เลิศจืดจืดโอ้โหวันนี้รวยแล้วดังตังเพียบเลยแท้ นี่ พ่อครัวไปนี่ อาจจะไม่โอ้โหอันนี้อะไรอะถั่วจิ๊ดทอดเลยเหรอโอเคโอเคอะชูหน่อยชูหน่อยอร่อยไหมยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้ว เออตามนั้น <laughs> เลิศอีกแล้วครับพี่น้องจ๋าโอ้ยโทษครับโอ้โหปลามีปลาสดๆเลย เลิศ ดู นี่ขายสเปซสปาดเลยนะเนี่ยโอ้ คุณยายกำลังหั่นเลย ดูโอ้โหแบ่งสมบัติละ <laughs> เลิศนี่ ปลาโอ้โห ปลาสดๆ สดไม่สดดูดิโอ้ ดูนั่งกันสบายใจเฉิบ ประชุมสภาเลิศ เลิศตลอด นี่ ของกินนี่ บรรยากาศพาท่านชมขนมครับโอ้โหนี่ กำลังขายม่วนเลยเนาะ จ้าบ่เป็นยังบ่เป็นยังโอ้พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงนี่พ่อเลี้ยงโอ้โหนับสตังค์หรือเปล่านะอ่ะ นั่นโอ้โหมีแบบทองด้วยเนี่ยนี่อ๋อทองหยองทองหยอง <laughs> เลิศนี่โอ้โหบะแตงถุงละ10 บาทขึ้นพอแล้วถูกแต่ถูกว่าอ๋อถุงใหญ่แต่ใหญ่ว่าโอ้โห เหรอโอ้โหถูกแต่โอ้โหปากกาก็มาโทษสร้อยทองมาโทษ นี่ตามนั้นจากของพี่เจเสือน้อยพาท่านแอวอำเภอเถินจังหวัดลำปางโอ้โหกำลังเตรียมวุ่นแล้วครับตอนนี้อย่าเพิ่งยุ่งกับเปิ้ลเลยโอ้โหเปิ้ลกำลังวุ่นวายวุ่นวายเอาแล้วนี่ไอ้พนักโอ้โหขายอะไรเนี่ย ดูขนมขนมโอ้โหไข่ไข่ไข่นี่แม่ค้าขายไข่ชูนิ้วชูนิ้วโอ้จึงนี่แม่ค้าขายไข่งามครับพี่น้องจ๋าไข่เป็ดปะโทโอ้โห นี่ตามนั้นขอบคุณครับ <laughs> อำเภอเถินจังหวัดลำปางจากผมวิเจโอ้โห <laughs> เป็นปุ๊กเลยโอ้โหอะไรกันเนี่ยเลิศจริงๆโอ้โหชอบมีแซว มีแซวกันโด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  ร้านของเธอนี่ปะโถ นี่ป้าตามนั้นจากผมวิเจเสือน้อยรายงาน